สวัสดีค่ะ มาพบกับหมูอ้วนชวนทำเกษตรคนนี้อีกแล้วนะคะ วันนี้หมูอ้วนจะพาทุกคนมาดูวิธีการรดน้ำผักสลัดในช่วงฤดูร้อนแบบนี้นะคะ เราจะรดน้ำให้น้ำผักสลัดแบบใดที่ทำให้ผักของเราเนี่ยไม่เหี่ยวเฉาระหว่างวันแล้วก็ไม่เสียรสชาติด้วยไปดูเทคนิควิธีการพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปค่ะทุกคน สำหรับเทคนิควิธีการให้น้ำผักสลัดในช่วงฤดูร้อนนี้นะคะ หมูอ้วนก็จะแบ่งเป็นทั้งหมดสี่รอบนะคะ ก็คือรอบเช้าสายบ่ายเย็นนั่นเองนะคะ ค่ะวิธีการให้น้ำผักสลัดนะคะ ในช่วงเช้ากับช่วงเย็น เราจะให้น้ำผักสลัดแบบให้ชุ่มไปเลยนะคะ ให้ชุ่มชื้นนะคะ ส่วนในช่วงสายกับช่วงบ่ายนะคะ เราก็จะให้น้ำผักสลัดแบบเป็นการพรมน้ำนะคะ เพื่อให้ผักเนี่ยสดชื่นไม่คายความ ชื้นในดินออกมามาก แล้วก็ไม่คายรสชาติขมนั่นเองค่ะ ค่ะส่วนในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ การให้ปุ๋ยน้ำหมักนะคะ ที่เราจะต้องให้ปุ๋ยเนี่ยวันเว้นวันเนี่ยเราก็ควรจะให้ปุ๋ยในช่วงเย็นเท่านั้นนะคะ ก็คือช่วง สามสี่ โมงเย็นไปเนี่ยเราลดน้ำให้ชุ่มเลยแล้วเราก็ให้ปุ๋ยน้ำหมักพ่นปุ๋ยน้ำหมักให้เต็มที่เลยนะคะ แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็ค่อยมาให้น้ำในช่วงเช้าช่วงแปดโมงนั่นเองนะคะ ค่อยให้น้ำอีกครั้งหนึ่งให้ชุ่มชื้นนะคะ เราจะต้องรอเวลาถ้าวันไหนเราให้ปุ๋ยเนี่ยก็คือให้รดน้ำในวันถัดไปในช่วงแปดโมงเช้าเพื่อให้พืชของเราเนี่ยได้ดูดซึมนะคะ น้ำหมักไปให้เต็มที่เลยนะคะ ก็จะทำให้ช่วงฤดูร้อนนี้ทำให้เราปลูกผักง่ายนะคะ ผักโตอวบอ้วนนะคะ ไม่เสียรสชาติเลย ถ้าเราดูแลการให้น้ำให้ปุ๋ยในรอบช่วงเวลาที่หมูอ้วนได้แนะนำไปนะคะ ก็คือช่วงเช้าสายบ่ายเย็นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงช่วงสายนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาทุกคนมารดน้ำช่วงสายนะคะเราก็จะพรมแบบนี้เลยนะคะ ให้ ผักเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าทำให้ผักขาดน้ำเด็ดขาดนะคะ ช่วง สายกับช่วงบ่ายจะต้องคอยดูแลผักนะคะ รดอย่างนี้ให้สม่ำเสมอทุกวันเลยนะคะ ให้ผักเกิดความชุ่มชื้นทำให้แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราก็สามารถเช็คหน้าดินได้นะคะ ว่าผัก ชุ่มชื้นไหมก็คือหน้าดินเราจะต้องไม่แห้งนะคะ นี่ถ้าหมูอ้วนหยิบหยิบหน้าดินขึ้นมานะคะ เวลาช่วงกลางวันเนี่ยถ้าเราหยิบดินเนี่ยเราจะรู้สึกสัมผัสได้หน้าดินอาจจะร้อน แต่ถ้าเรา กำดินขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะ ในในแปลงลึกๆนะคะ ดินมันจะต้องเย็นเนี่ยช่วงนี้ดินจะเย็นนะคะ นี่ก็คือแปลงเราเนี่ยมีความชื้นที่สม่ำเสมอ ความร้อนของแสงแดดไม่ได้ทำให้ ดินร้อนจนทำให้พืชอันตรายนั่นเองนะคะ เราก็จะต้องพรมดินเอาไว้อย่างนี้ ส่วนน้องผักที่เพิ่งปลูกนะคะ เดี๋ยวหมูอ้วนก็จะพาไปดูนะคะ เราก็รดน้ำแบบเดียวกันเลยนะคะ น้องก็ยังสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ผักต้นเล็กนะคะ อาการเหี่ยวเฉาในช่วงกลางวันเนี่ยจะน้อยมากนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องดูแลตั้งแต่ตอนนี้เลยอย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดเลยนะคะ ให้พรมน้ำให้ชุ่มทั้งวันนะคะ น้องก็จะไม่มีรสขมนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ความขมเนี่ยรสขมเนี่ยก็จะเกิดมาจาก การที่ผักเนี่ยขาดน้ำในช่วงระหว่างวันนั่นเองนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆในการให้น้ำในช่วงฤดูร้อนนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยปลูกผักได้ง่ายขึ้นนะคะ ปลูกผักแบบไม่มีหลังคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบหมูอ้วนแบบนี้นะคะ ก็ยังทำได้ง่ายมากนะคะ แค่มีเทคนิคในการให้น้ำสี่เวลาแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้หมูอ้วนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเลยนะคะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนเลยมาปลูกผักทานเองนะคะ ปลูกแบบผักปลอดสารพิษแบบที่หมูอ้วนได้แนะนำมาปลูกง่ายดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะปลูกผักและยังไม่มีอุปกรณ์การปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดินปรุงปลูกหรือปุ๋ยหมักเป็ดที่หมูอ้วนก็มีจำหน่าย สามารถทักมาหาหมูอ้วนได้เลยที่ ไอ ดี Line ด้านล่างด้านนี้เหมือนเดิมนะคะค่ะ หมูอ้วนนะมีสินค้าไว้บริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะคะ Line My Shop Fanpage Facebook เนี่ยก็มีเอาไว้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยเข้าไปกดสั่งซื้อได้เลย ส่วนใครที่มีปัญหาในการปลูกผักสลัดนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามหมูอ้วนได้ยินดีให้คำแนะนำนะคะ ร้อนนี้ก่อนจากกันไปปลูกผักง่ายๆ ไม่ปวดหลังก็ต้องแปลงปลูกผักของหมูอ้วนเลยนะคะ ปลูกง่ายถอนหญ้าสบายทำงานสะดวกสนุกสนานเพลิดเพลินมีกับสวนของตัวเองเลยค่ะ แปลงปลูกผักนะคะ สินค้าทำจากเหล็กกัลวาไนซ์สั่งซื้อมาได้เลยนะคะ ไอ ดี Line ด้านล่างด้านนี้เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่ปลูกผักสลัดในกระถางก็ให้ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ รักษาความชื้นในดินอย่าให้ดินแห้ง ผักไม่เหี่ยวไม่เฉารสชาติไม่เสียค่ะ ไปค่ะทุกคน
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร จะปลูกผักเป็นไหม ขอเพียงกด ตามฉันไว้ เราจะปลูกผักไปด้วยกัน เพราะฉันคือหมูอ้วนชวนทำเกษตร ไปปลูกผักกัน ให้มันชื่นใจสดชื่นแจ่มใส ปลูกผักอินทรีย์ไปปลูกผักกัน ให้มันชื่นใจสดชื่นแจ่มใส ปลูกผักอินทรีย์ ไม่ว่าคุณไปจะบอกมั่นใจอดีตสปนไปในชีวิตการใจไม่จริงหลังยันเลวันเลยเป็นใจบันแต่หายไม่ว่าคุณไปจะบอกมั่นใจอดีตสปนไปในชีวิตการใจรอรออยู่อรอจะยาวเป็นพวกโก ดีน้องดี ไปปลูกผักกัน ให้มันชื่นใจสดชื่นแจ่มใส ปลูกผักอินทรีย์ไปปลูกผักกัน ให้มัน